セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์เรื่อง After We Fell หรือ After ภาค สาม ส่วนใครยังไม่เคยดู หรืออยากรู้เรื่องราวของภาคก่อนหน้า ก็สามารถกดที่เครื่องหมายที่กำลังขึ้นอยู่ด้านมุมขวาบนของคลิปนี้ได้เลย ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วน ไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกัน หากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นถึงเรื่องราวในอดีตของเทซ่าหรือนางเอกที่พ่อกับแม่ได้แยกทางกัน หลังจากพ่อผู้ติดเหล้าอย่างหนักไม่สามารถทำตามสัญญาที่เขาได้ให้ไว้กับคนในครอบครัวได้ ซึ่งนางเอกก็ดูจะสนิทกับพ่อเป็นอย่างมาก จนเวลาล่วงเลยผ่านมาเกือบเก้าปี ที่ในวันนี้เด็กสาวได้บังเอิญพบเจอกับพ่อเธออีกครั้ง และหลังจากที่เจอกันได้ไม่นาน เทซ่ากับฮาดินหรือพระเอกก็ได้พาพ่อมาอาศัยอยู่ที่บ้านพักของพวกเขาชั่วคราว ซึ่งมันก็สร้างความอึดอัดใจให้กับพระเอกเป็นอย่างมาก ด้วยสาเหตุที่พ่อเคยทำลายจิตใจของลูกสาวมาก่อน แต่นางเอกไม่คิดเช่นนั้น เธออยากจะเยียวยาแผลใจฝังลึกนี้ และอยากให้พระเอกเข้าใจว่า แท้จริงแล้วเธอเข้มแข็งพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ โดยไม่ต้องมีเขาคอยเข้ามาปกป้องทุกเรื่องในชีวิตของเธอด้วยเช่นกัน ซึ่งขณะที่นางเอกกำลังเผลอ พระเอกก็แอบยัดเงินให้พ่อของเธอ เพื่อเป็นการไล่ทางอ้อม แต่เขาก็ปฏิเสธ โดยให้เหตุผลที่พ่ออยากจะใช้เวลานี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อลูกสาวของเขาทำให้พระเอกจำเป็นต้องอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปในทันทีวันถัดมาที่มหาวิทยาลัย ฮาดินบังเอิญเข้ามาได้ยินบทสนทนาระหว่างนางเอกกับแบรนดอนกำลังพูดถึงการที่เทซ่าได้รับข้อเสนอจากเจ้านาย ในที่ทำงานที่เธอเคยไปฝึกงานเมื่อครั้งก่อน ซึ่งความจริงแล้วเจ้านายคนนี้ เขาก็คือลุงเพื่อนสนิทของพ่อพระเอกที่ได้ยื่นเสนอให้นางเอกไปเรียนรู้งานของบริษัทที่ซีแอตเทิลย่านธุรกิจที่ดังที่สุดในอเมริกา ซึ่งเทซ่าก็มีความฝันที่อยากจะทำงานในเมืองแห่งนี้มานานแล้วด้วยเหมือนกันแต่แล้วพระเอกกับนางเอกก็ต้องผิดใจกันอีกครั้ง ด้วยสาเหตุที่ทัศนคติของทั้งสองไม่ตรงกัน เพราะเทซ่าก็อยากให้ฮาดินย้ายไปอยู่กับเธอที่ซีแอตเทิลเพราะตัวเขาเองก็สามารถรับข้อเสนอที่ลุงพร้อมยื่นให้เสมอ แต่ศักดิ์ศรีของชายหนุ่มก็ยืนหยัดที่ว่าหลังจากเรียนจบ เขาจะย้ายไปอยู่กับแม่ที่ลอนดอน และก็อยากให้นางเอกย้ายไปอยู่กับเขาด้วยเช่นกัน ซึ่งมันก็ชวนทำให้ทั้งสองยังตัดสินใจกับเรื่องนี้ไม่ได้ และต้องคอยลำบากใจกันอยู่ทุกครั้งที่ได้พูดคุยกันระหว่างนั้นพ่อของนางเอกก็ยังไม่มีจุดมุ่งหมายของตัวเอง เขายังอาศัยอยู่ในบ้านพักของฮาดิน และความอึดอัดนี้มันก็ยังทำให้พระเอกไม่ยอมเปิดใจรับ ส่วนพ่อที่เห็นท่าทางของชายหนุ่ม ก็แสดงความไม่สบายใจออกมา ทำให้ในเย็นวันนั้น พระเอกได้อาสาไปส่งพ่อของนางเอกที่บ้านแห่งหนึ่ง โดยที่ในตอนแรกเขากะจะทิ้งพ่อไว้ที่นั่น เพื่อเป็นการขับไล่เล็กๆ แต่พ่อก็ได้เอ่ยชวนให้ฮาดินไปนั่งดื่มด้วยกัน ซึ่งพระเอกก็ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ เพราะเขาสามารถเลิกดื่มได้มานานแล้ว และด้วยเรื่องราวชวนคิดหนักที่ประดังเข้ามามากมายในตอนนี้ทำให้ชายหนุ่มตัดสินใจเข้าไปนั่งดื่มกับพ่อของนางเอกอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองได้เปิดใจพูดคุยถึงเรื่องของเทสซาด้วยกัน โดยที่พ่อก็อยากพิสูจน์ตัวเองให้กับลูกสาวอันเป็นที่รักได้เห็น และได้กลับมาเป็นพ่อลูกดังเดิม ส่วนพระเอกก็อยากจะอยู่เพื่อปกป้องหญิงสาวคู่ชีวิตของเขา ที่ในตอนนี้เธอกำลังจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น และจังหวะที่กำลังพูดคุยกัน โดยที่ฮาดินก็ได้โชว์รูปที่สวยที่สุดของเทสซาในมือถือของเขาให้กับพ่อได้ดู จู่ๆก็มีลูกค้าขี้เมาคนหนึ่ง เดินเข้ามาดูรูปในมือถือนี้ด้วย พร้อมคำพูดหยาบคายแท้ลมเด็กสาวด้วยความมึนเมา จนมันทำให้พ่อของเธอฉุนขาดเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะเริ่มลงมือทำร้ายร่างกายชายคนนั้น ซึ่งพระเอกก็ขอร่วมแจมแบบสุดฤทธิ์อีกด้วย และขณะที่เหตุการณ์กำลังจะชุลมุน บาร์เทนเดอร์ที่อยู่ที่ร้านก็ได้แอบหยิบมือถือของพระเอกติดต่อกับนางเอกเพื่อแจ้งเรื่องนี้ในทันทีไม่นานเด็กสาวก็มาถึงบาร์และเร่งพาทั้งสองกลับไปที่บ้าน ซึ่งพ่อก็ได้กลับมาด้วยความเมามาย ส่วนฮาดินก็มึนเล็กน้อย แต่ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนี้มันกลับทำให้พวกเขาสนิทสนมและเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม เพราะไม่เพียงแต่พวกเขาจะเป็นชายติดเหล้าเหมือนกัน ความใจร้อนสุดห่ามก็ไม่แพ้กันอีกด้วยหลังจากที่ส่งร่างอันเมามายของพ่อให้นอนสลบสลายอยู่บนโซฟาได้แล้วนั้น พระเอกก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับนางเอกได้ฟัง ซึ่งเธอก็ดูจะดีใจอยู่ไม่น้อย เพราะมีคนคอยปกป้องและรักเธอ ก่อนที่ในคืนนั้นทั้งสองจะลงเอยด้วยการมีอะไรกันอย่างมีความสุข เช้าวันถัดมาพ่อตัดสินใจร่ำลานางเอกและพระเอกโดยไม่ต้องอยู่รบกวนลูกสาวอีกต่อไป ซึ่งเทซ่าก็พยายามจะรั้งพ่อของเธอเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่เพียงเขียนเบอร์ติดต่อส่งให้กับเขา พร้อมขอให้พ่ออย่าขาดการติดต่อกับเธออีก ก่อนที่จะร่ำลากันไป จากนั้นเมื่อเทซ่ากับฮาดินได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกครั้ง พวกเขาก็ยังไม่เลิกที่จะถกเถียงถึงปัญหาเดิมๆที่ยังตกลงกันไม่ได้ จนต้องจบลงด้วยความไม่เข้าใจในบ่ายของวันนั้นนางเอกได้เข้ามาพูดคุยกับคิมเบอร์รี่เลขาที่เป็นภรรยาของเจ้านายหรือลุงเพื่อนสนิทของพ่อพระเอกซึ่งคิมเบอร์รี่ก็อยากให้เทซ่าไปพักอยู่กับพวกเขาที่ซีแอตเทิลด้วยกันเพราะดูเหมือนลุงก็อยากจะมีเวลาพูดคุยกับฮาดินแต่นางเอกก็ได้ชี้แจงไปว่าฮาดินอาจจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเราซึ่งคิมเบอร์รี่ก็ได้พูดอย่างไม่มีปัญหาเพราะอย่างน้อยก็เอาไว้เวลาที่เขามาเยี่ยมเทซ่าที่ซีแอตเทิลก็ได้จากนั้นนางเอกก็ได้นำเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าบอกให้กับพระเอกได้ฟังซึ่งเขาก็ยินดีและไม่ติดใจอะไรที่นางเอกจะต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านของลุงกับคิมเบอร์รี่ที่ซีแอตเทิลทั้งสองเริ่มปรับความเข้าใจกันใหม่และอยากให้รักทางไกลของพวกเขาไปกันรอดโดยการสัญญาที่จะไม่มีความลับปิดบังกันอีกต่อไปแต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นนางเอกได้มีโอกาสไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดที่บ้านริมทะเลสาบของพ่อพระเอกกับครอบครัวใหม่ของเขานั่นก็คือแม่และแลนดอนเพื่อนสนิทของเธอขณะที่กำลังร่องเรือชมบรรยากาศแสนสวยนางเอกก็ได้เข้ามาระบายความไม่สบายใจให้กับแลนดอนได้ฟังถึงเรื่องที่จำเป็นจะต้องทิ้งฮาดินให้ได้อยู่เพียงลำพังหลังจากนี้ก่อนที่จะแสดงความโลเลออกมาว่าบางทีเธอควรไปอยู่ที่ลอนดอนกับเขาแต่แลนดอนที่ไม่อยากให้นางเอกต้องทิ้งความฝันก็ได้สร้างพลังใจให้เธอได้กลับมาโฟกัสทางเดินของตัวเองอีกครั้งระหว่างนั้นพระเอกก็ยังคงใช้เวลาว่างคอยเขียนจดบันทึกของเขาอยู่เสมอและมันก็ไม่วายที่นางเอกจะขอเขาอ่านมันทุกครั้งที่ได้เห็นแต่ฮาดินก็ได้ตอบกลับด้วยคำพูดเดิมว่าบางทีอาจมีสักวันที่เขาจะให้เธอได้อ่านมัน ในเย็นวันเดียวกันที่ร้านอาหารหรูพระเอกก็ได้บังเอิญเจอกับลิเลียนเพื่อนเก่าของเขาซึ่งเขาก็ได้แนะนำให้รู้จักกับเทซ่าแต่ก็ดูเหมือนลิเลียนจะแสดงสีหน้าไม่อยากทำความรู้จักมากนักก่อนที่ฮาดินจะขอพูดคุยกับเพื่อนและให้นางเอกไปนั่งที่โต๊ะพร้อมกับครอบครัวของเขาแต่มันก็ได้ไปจี้ปมความกังวลใจของเทซ่าเพราะฮาดินทำตัวเหมือนมีความลับบางอย่างกับเพื่อนสนิทเก่าคนนี้ไม่นานที่โต๊ะของครอบครัวก็มีบริกรหนุ่มหน้าตาดีอย่างโรเบิร์ตคอยให้บริการพวกเขาอยู่ซึ่งเขาก็ได้พูดคุยกับเทซ่าแนะนำอาหารให้กับเธอด้วยสายตาที่แสนอบอุ่นจนมันได้แพร่รังสีส่งขยายไปอย่างฮาดินเข้าอย่างจังและก็เป็นไปตามคาดที่ชายหนุ่มหัวร้อนจะเร่งกลับมาที่โต๊ะทันทีด้วยความหึงหวงพร้อมแสดงความเป็นเจ้าของโดยการเดินชนไหล่ของโรเบิร์ตอย่างเสียมารยาทแต่มันกลับสร้างความรู้สึกดีให้กับนางเอกอย่างบอกไม่ถูกด้วยเช่นกันในดึกคืนนั้นพระเอกและนางเอกได้มาแช่อ่างน้ำวนด้านนอกบ้านด้วยกันอย่างโรแมนติกซึ่งไม่นานฉากรักอันเร่าร้อนก็ได้เริ่มต้นขึ้นก่อนที่มันจะจบลงอย่างรวดเร็วหลังจากคำถามที่ชายหนุ่มได้เอ่ยถามถึงเหตุผลว่าไม่ใช่เพราะเทเวอร์ใช่ไหมที่ทำให้เธอตัดสินใจไปอยู่ที่ซีแอตเทิลซึ่งนางเอกก็ได้ตอบกลับมาว่าเธอไม่ได้คุยกับเทรเวอร์มานานแล้วแต่พระเอกที่ยังสงสัยก็ได้ยิงคำถามเพิ่มไปอีกว่าเธอเคยมีใจให้กับเทรเวอร์บ้างไหมซึ่งเทซ่าที่ไม่อยากจะโกหกก็ได้ตอบกลับอย่างไม่กล้าพูดเท่าไหร่นักว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอเกือบจะแต่เมื่อได้ยินคำตอบที่ยังไม่ทันได้พูดจบพระเอกก็ลุกเดินหนีจากไปด้วยความโกรธเคืองในทันทีและมันก็ยิ่งทำให้นางเอกหยุดคิดถึงอนาคตของเขากับเธอไม่ได้ด้วยเช่นกันเพราะฮาดินเลือกที่จะถามคำถามเธอในอดีตและเธอก็ยอมรับอย่างบริสุทธิ์ใจโดยที่ไม่มีความลับใดๆปิดบังแต่มันก็กลับเป็นเขาเสียเองที่ไม่สามารถยอมรับกับคำตอบเหล่านี้ได้จากนั้นพระเอกก็ได้หายไปอย่างไม่บอกไม่กล่าวซึ่งนางเอกก็ได้โทรหาเขาอยู่หลายสายก่อนที่จะได้ข้อความตอบกลับมาว่าเขาจะออกไปเจอกับลิเลียนเพื่อนเก่าที่เพิ่งเจอกันเมื่อตอนมื้อเย็นทำให้นางเอกไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากความไม่สบายใจนี้ได้เธอจึงได้ส่งข้อความเอ่ยชวนให้แลนดอนออกไปดื่มด้วยกันแต่ก่อนที่แลนดอนจะได้มาตามนัดเทซ่าก็ได้พบกับโรเบิร์ตหนุ่มบริกรสุดหล่ออีกครั้งที่ในตอนนี้เขาเป็นชายหนุ่มธรรมดาเพราะหมดเวลางานแล้วแถมเขายังเอ่ยชวนให้นางเอกไปร่วมวงดื่มกินหลังปิดร้านกับแก๊งเพื่อนของเขาด้วยกันและมันก็ทำให้เทซ่าได้ทำความรู้จักกับโรเบิร์ตมากยิ่งขึ้นซึ่งเขาก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษโดยการถอดแจ็คเก็ตสวมให้กับเธอก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองว่าสาเหตุที่เขามาทำงานที่นี่เพียงเพราะต้องการจะเก็บเงินไปเรียนต่อคณะแพทย์ที่เขาเพิ่งเข้าได้ของมหาวิทยาลัยในนิวยอร์กส่วนเพื่อนๆในวงก็ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กเรียนเก่งที่หาเลี้ยงตัวเองเพื่อเติมฝันไม่ต่างกันไม่นานแลนดอนก็ได้มาเจอกับเทซ่าตามนัดพร้อมกับฮาดินที่โผล่เข้ามากับลิเลียนซึ่งลิเลียนก็รู้จักกับโรเบิร์ตด้วยเช่นกันและบทสนทนาระหว่างพวกเขาก็ทำให้นางเอกได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วเพื่อนสาวของฮาดินเป็นเลสเบี้ยนซึ่งเธอก็มีแฟนอยู่แล้วอีกด้วยและมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้นางเอกปลดล็อกความกังวลทั้งหมดที่มีมาก่อนหน้านี้ส่วนพระเอกที่เห็นแฟนสาวกำลังพูดคุยกับชายหนุ่มคนอื่นก็ได้แสดงท่าทางไม่พอใจขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดโรเบิร์ตที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ขอตัวกลับไปเพื่อหยุดสถานการณ์ที่ชวนอึดอัดนี้แต่นางเอกก็อยากจะดัดนิสัยของฮาดินเธอจึงได้กล่าวอาสาจะไปส่งโรเบิร์ตที่หน้าประตูทั้งสองได้ร่ำลากันด้วยมิตรภาพที่ดีแต่ก่อนที่จะจากกันโรเบิร์ตก็ได้เขียนเบอร์ของเขาให้กับนางเอกเผื่อวันหนึ่งเธออาจจะอยากมาเจอกับเขาตอนที่ได้ไปอยู่ที่นิวยอร์กแล้วแต่ถ้าเธอไม่สะดวกก็เพียงแค่เก็บมันไว้ก็พอจากนั้นทั้งสองก็ได้ร่ำลาจากกันไป และเมื่อฮาดินได้เห็นกระดาษเบอร์โทรนั้นในกองเสื้อผ้าของนางเอกเขาก็ฉุนขาดชวนทะเลาะกับเธออีกครั้งถึงต่อให้นางเอกจะพยายามอธิบายว่าความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นเพื่อนเหมือนฮาดินกับลิเลียนแต่ชายหนุ่มหัวร้อนก็ไม่ยอมฟังคำพูดนี้ของเธอทำให้บทสรุปของพวกเขาก็ยังไม่สามารถจะลงรอยกันได้จริงๆเสียทีหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นพระเอกได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับลุงเพื่อนสนิทของพ่อถึงเรื่องของเทซ่าซึ่งลุงก็อยากให้ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันใหม่และบอกเหตุผลที่เธอได้ไปซีแอตเทิลว่ามันมาจากความสามารถของเธอจริงๆซึ่งฮาดินก็ควรจะแสดงความยินดีกับเธอก่อนที่ลุงจะเอ่ยชวนให้เขาไปทำงานอยู่ที่นั่นด้วยกันแต่ชายหนุ่มก็ได้กล่าวปฏิเสธเพราะเขาไม่ต้องการให้ใครยื่นมือเข้ามาช่วยและอยากจะทำทุกอย่างด้วยความสามารถของตัวเองขณะเดียวกันนางเอกที่ไม่สามารถทนอยู่กับเรื่องราววุ่นวายมากมายระหว่างเธอกับฮาดินก็ได้เก็บข้าวของออกมาจากห้องก่อนที่จะขับรถไปยังซีแอตเทิลด้วยความเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเธอไม่สามารถร่ำลาพระเอกด้วยความเข้าใจได้จึงได้ตัดสินใจออกมาอย่างไม่บอกไม่กล่าวใดๆทำให้ในคืนนั้นพระเอกที่กลับมาที่ห้องและได้พบว่านางเอกได้เก็บข้าวของจากไปเสียแล้วเขาก็แทบคลั่งกับสิ่งที่ต้องเผชิญจังหวะเดียวกันฮาดินก็ได้เหลือบไปเห็นสมุดจดบันทึกของเทซ่าและเมื่อเขาได้เปิดอ่านมันชายหนุ่มก็หยุดชะงักกับสิ่งที่ได้อ่านหวนย้อนนึกถึงเรื่องราวความเจ็บปวดต่างๆที่เขาเคยได้กระทำไว้มากมายกับเธอซึ่งนางเอกก็ได้เขียนระบายมันเอาไว้โดยที่เธอไม่เคยนำเรื่องราวเหล่านี้มาบอกกล่าวเขาเลยสักครั้งไม่นานเทซ่าก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของลุงกับคิมเบอรี่เริ่มต้นชีวิตการทำงานและเรียนไปพร้อมกันระหว่างนั้นเธอก็เฝ้าภาวนาขอให้พระเอกติดต่อกลับมาบ้างซึ่งต่างคนก็ต่างเล่นแง่ที่ไม่ยอมเปิดฉากโทรหากันก่อนจนเวลาล่วงเลยผ่านไปนางเอกก็ไม่สามารถทนความอึดอัดนี้ได้เธอจึงได้ตัดสินใจโทรหาฮาดีเป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ซีแอตเทิลซึ่งพระเอกก็ได้รับโทรศัพท์ด้วยเสียงหอบแปลกๆพร้อมกับเสียงผู้หญิงคนหนึ่งแทรกเข้ามาทำให้นางเอกกดวางสายลงในทันทีด้วยความคิดฟุ้งซ่านมากมายแต่ก่อนที่จะได้จินตนาการไปมากกว่านั้นฮาดินก็ได้โทรกลับมาและเริ่มอธิบายว่าในตอนนี้ตัวเขาเองกำลังมาเรียนมวยกับแลนดอนซึ่งมันก็ดูจะเข้าทางผู้ชายหัวร้อนอย่างเขาเป็นอย่างมากส่วนเสียงผู้หญิงที่แทรกเข้ามาก็เป็นเสียงของครูฝึกที่กำลังสอนเขาอยู่นั่นเองหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เริ่มพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันไปมาและดูเหมือนว่าการเว้นระยะห่างระหว่างพวกเขาจะช่วยสร้างสัมพันธ์บางอย่างให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นฮาดินเริ่มเปิดใจยอมรับแสดงความยินดีกับความสุขที่เทซ่าเป็นคนเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีส่วนเทซ่าก็สบายใจมากยิ่งขึ้นเมื่อได้เห็นฮาดินเริ่มทำกิจกรรมที่เขาสนใจพวกเขาคอยใช้เวลาว่างอัปเดตชีวิตของกันและกันติดต่อผ่านโซเชียลได้อย่างลงตัวจนสามารถเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีในค่ำคืนของวันหนึ่งคิมเบอร์รี่กับลุงก็ได้เข้ามาบอกข่าวดีกับเทซ่าว่าในตอนนี้พวกเขากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยด้วยกันซึ่งเด็กสาวก็ได้แสดงความยินดีกับทั้งสองเป็นอย่างมากอีกด้วยระหว่างนั้นพระเอกกับนางเอกก็ยังคงพูดคุยติดต่อกันผ่านทางโทรศัพท์และมันก็ยิ่งทำให้เห็นว่าในตอนนี้พวกเขาต้องการกันมากแค่ไหน ในดึกคืนหนึ่งฮาดินได้เดินไปตามทางเดินในออฟฟิศที่ทำงานของเทซ่าเขาได้เห็นแฟนสาวกำลังมีอะไรกันกับโรเบิร์ตชายหนุ่มพนักงานร้านอาหารคนที่เคยเป็นประเด็นมาก่อนหน้านี้และภาพบาดตามันก็ยิ่งฝังลึกเมื่อนางเอกได้บอกรักโรเบิร์ตขณะที่ร่วมเสพสัมพันธ์อันเร่าร้อนนี้ไปด้วยกันส่วนฮาดินที่ยืนอยู่หน้ากระจกห้องทำงานก็ได้ตะโกนอย่างบ้าคลั่งจนสุดท้ายเขาก็ได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นทำให้รู้ว่าในตอนนี้ความกังวลใจของพระเอกก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องราวเหล่านี้อยู่ดีและมันก็เป็นสิ่งชักจูงใจให้ฮาดินเร่งนั่งรถไฟความเร็วสูงมายังซีแอตเทิลเพื่อเซอร์ไพรส์นางเอกที่บ้านของลุงในทันทีซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะวิ่งเข้ามาโอบกอดเขาด้วยความคิดถึงระหว่างนั้นฮาดินก็ไม่สามารถลบเรื่องราวฝันร้ายที่มีต่อเทซ่าได้เขาไม่ยอมมีอะไรกับเธอเลยสักครั้งหลังจากที่ได้เจอกันและเมื่อเทซ่าเข้านอนฮาดินก็ได้ระบายความอึดอัดนี้ไปกับการซ้อมมวยในห้องฟิตเนสของบ้านแต่หญิงสาวที่สะดุ้งตัวตื่นขึ้นและไม่พบกับแฟนหนุ่มก็ได้เดินตามเสียงลงมาก่อนที่เธอจะเริ่มเปิดประเด็นพูดคุยกับเขาเรื่องคาใจบางอย่างเพราะเธอดันมองเขาออกทำให้พระเอกยอมสารภาพเล่าเรื่องฝันในคืนนั้นเมื่อนางเอกได้ยินเช่นนั้นเธอจึงได้พูดถึงคำสัญญาที่พวกเขาจะไม่มีความลับต่อกันเพื่อให้ชายหนุ่มยอมเปิดใจระบายเรื่องต่างๆให้กับเธอได้ฟังก่อนที่สุดท้ายนางเอกจะได้ตัดสินใจลบภาพความฝันของฮาดินโดยการขอมีอะไรกันเพื่อยืนยันว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอก็ยังคงอยู่กับเขาเสมอจากนั้นทั้งสองก็ได้เปิดศึกสวรรค์ในห้องฟิตเนสด้วยกันอย่างเร่าร้อนและหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสบายใจอย่างที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนขณะเดียวกันนางเอกก็ได้รับรู้ข่าวว่าในตอนนี้แม่ของพระเอกกำลังจะเตรียมแต่งงานใหม่เธอจึงได้ขอร้องให้เขาพาไปงานแสนวิเศษนี้ด้วยกันแต่พระเอกก็ยังไม่รับปากเพราะเขาก็ยังคงลังเลที่จะพาแฟนสาวไปยังสถานที่รวบรวมความทรงจำอันโหดร้ายของเขาเอาไว้และหลังจากที่ต้องร่ำลากันเพื่อกลับมาเรียนต่อฮาดินก็ได้พบว่าห้องพักของเขามีคนบุกรุกเข้ามาซึ่งเมื่อเปิดประตูเข้าไปอย่างลุ้นระทึกเขาก็ได้พบกับพ่อของนางเอกที่กำลังนอนหมดแรงอยู่ในห้องน้ำด้วยสภาพหน้าตาเต็มไปด้วยแผลถูกซ้อมมากมายก่อนที่พ่อจะขอร้องให้ฮาดินยอมให้เขาอาศัยอยู่ด้วยชั่วคราวเพราะเขาดันไปติดหนี้คนคนหนึ่งเข้าส่วนพระเอกที่เกิดความเห็นใจจึงได้หยิบนาฬิกาของขวัญจากพ่อของเขายื่นให้กับพ่อของนางเอกเพื่อให้เอามันไปขายนำเงินไปใช้หนี้ทั้งหมดซึ่งพ่อก็ได้กล่าวขอบคุณความมีน้ำใจของชายหนุ่มพร้อมให้สัญญาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อลูกสาวให้ได้ขณะเดียวกันทางฝั่งของนางเอกหลังจากที่พวกเขาได้มีอะไรกันอย่างกระทันหันในห้องฟิตเนสเมื่อครั้งก่อนมันก็สร้างความกังวลใจให้กับหญิงสาวเป็นอย่างมากก่อนที่เธอจะตัดสินใจเข้ามาตรวจภายในกับหมอที่โรงพยาบาลและได้รับรู้ข่าวร้ายบางอย่างถึงสภาพร่างกายในตอนนี้ที่เธออาจจะไม่สามารถมีลูกได้ทำให้ความหวังในอนาคตกลับต้องพังทลายลงซึ่งมันก็ดันเป็นเรื่องที่เธอไม่กล้าบอกกับฮาดินในตอนนี้ด้วยเช่นกันถึงต่อให้ตัวเองจะเคยยืนหยัดกับคำสัญญาที่จะไม่มีความลับต่อกันก็ตาม กลับมาทางฝั่งของพระเอกที่ในตอนนี้เขาได้มาพูดคุยกับพ่อที่เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยถึงเรื่องการขอย้ายไปเรียนที่ซีแอตเทิลกับเทสซาแต่พ่อก็ไม่แนะนำเช่นนั้นเพราะอีกเพียงแค่สองเดือนฮาดินก็จะเรียนจบแล้วซึ่งเขาก็อยากใช้ช่วงเวลานี้คอยอยู่กับลูกชายให้ได้มากที่สุดเหมือนกันจังหวะเดียวกันฮาดินก็ได้สังเกตเห็นรูปแม่กับพ่อและลุงบนโต๊ะทำงานพ่อจึงได้บอกไปว่ามันเป็นรูปสมัยปีหนึ่งที่พวกเราสามคนเป็นเพื่อนรักกันไม่นานพระเอกก็ได้มาหานางเอกที่ซีแอตเทิลอีกครั้งเพื่อมาบอกข่าวนี้กับเธอซึ่งเทสซาที่มองว่าอีกไม่นานพวกเขาก็จะได้อยู่ด้วยกันก็ได้แสดงความดีใจออกมาอย่างเห็นได้ชัดระหว่างนั้นฮาดินก็ได้มาออกกำลังกายที่ห้องฟิตเนสและได้มีโอกาสพูดคุยกับลุงพร้อมระบายถึงความไม่สบายใจที่เขาต้องพานางเอกไปลอนดอนและต้องได้เจอกับสถานที่ฝังใจตั้งแต่เด็กลุงที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้พูดเพื่อสร้างความสบายใจจนสามารถทำให้ชายหนุ่มสลัดเรื่องนี้ออกจากหัวได้และมันก็ทำให้เห็นว่าฮาดินมีความสนิทสนมกับลุงเพื่อนสนิทของพ่อคนนี้เป็นอย่างมากหลังจากวันนั้นไม่นานสองหนุ่มสาวก็ได้เดินทางมาอย่างลอนดอนซึ่งแม่ก็ได้เตรียมห้องพักให้กับลูกชายไว้เป็นอย่างดีพร้อมกล่าวชักชวนให้เทสซาไปช่วยเลือกชุดเจ้าสาวกับเธอในวันพรุ่งนี้จังหวะเดียวกันพ่อของนางเอกก็ได้โทรเข้ามาหาพระเอกถึงเรื่องบ้านพักที่ในตอนนี้ฮาดินยอมยกให้เขาได้อาศัยอยู่ที่นั่นชั่วคราวระหว่างที่รอให้เขาตั้งหลักกับชีวิตของตัวเองและเมื่อนางเอกที่บังเอิญได้ยินบทสนทนานี้เข้าพระเอกจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอได้ฟังซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกปลื้มปริ่มกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมากพร้อมกล่าวขอบคุณความมีน้ำใจของเขาที่มีต่อพ่อของเธอในคืนวันถัดมาหลังจากที่เทซ่ากับแม่ของฮาดินได้ไปเลือกชุดเจ้าสาวด้วยกันมาเรียบร้อยแล้วนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันเข้านอนแต่ชายหนุ่มที่นอนไม่หลับก็ได้เดินลงมาอย่างชั้นล่างของบ้านในกลางดึกและด้วยเสียงแปลกๆที่มาจากชั้นล่างมันก็ทำให้เขาเร่งเดินลงมาด้วยความกังวลก่อนที่จะได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเพราะในตอนนี้แม่กับลุงเพื่อนรักของพ่อกำลังมีอะไรกันอยู่ในห้องครัวซึ่งฮาดินที่ได้เห็นเช่นนั้นก็ได้ตะโกนขึ้นมาอย่างเสียสติในทันทีและมันก็ดังพอที่จะทำให้เทซ่าตื่นลงมาดูจังหวะเดียวกันฮาดินที่โมโหด้วยความสับสนก็เริ่มเข้ามาทำร้ายร่างกายลุงด้วยความเจ็บใจซึ่งแม่ก็พยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับลูกชายแต่เธอก็ไม่สามารถพูดมันออกมาได้ทำให้ฮาดินต้องหนีขึ้นห้องเพื่อสงบสติอารมณ์พร้อมกับเทซ่าที่เดินตามขึ้นไปเธอได้ปลอบโยนชายหนุ่มที่เพิ่งผิดหวังจากคนสำคัญที่สุดในชีวิตซึ่งเขาก็ได้กอดเธอทั้งน้ำตาด้วยความเสียใจแบบสุดๆด้วยเช่นกันและเมื่อพิธีแต่งงานของแม่กับแฟนคนปัจจุบันได้จบลงลุงก็ได้เข้ามาขอนัดพูดคุยกับฮาดินที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งในตอนแรกชายหนุ่มที่ยังไม่พอใจก็ไม่อยากจะไปตามนัดเท่าไหร่นักแต่นางเอกก็ได้บอกกับเขาว่าถ้าหากเป็นเธอเธอจะลองไปดูและถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ให้เขากลับมาหาเธอในทันทีส่วนเธอเองก็จะรออยู่กับคิมเบอรี่ที่ดูเหมือนจะได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดมาก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปหาลุงด้วยท่าทางที่ไม่เต็มใจเท่าไหร่นักจังหวะเดียวกันคิมเบอรี่ที่เสียใจก็ได้บอกกับนางเอกว่าเธอได้รู้เรื่องราวทุกอย่างมาหมดแล้วและไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถสู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ไหม ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ชวนสงสัย ก่อนที่ภาพจะตัดสลับมาที่ฮาดิน ที่ในตอนนี้ลุงก็มีเรื่องสำคัญจะบอกว่าแท้จริงแล้ว เขาคือพ่อของฮาดินทำให้ชายหนุ่มช็อกกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมาก ส่วนนางเอกก็เร่งออกตามหาพระเอกในทันที หลังจากที่เธอได้ยินมาแบบเดียวกัน และรู้ดีว่าฮาดินไม่สามารถยอมรับกับเรื่องนี้ได้แน่นอน ซึ่งเมื่อทั้งสองได้เจอกัน เขาก็โผล่ตัวเข้ากอดแฟนสาวทั้งน้ำตาในทันที ตอนนี้ฮาดินเหลือเพียงแค่เทซ่าที่ไม่เคยทำให้เขาเจ็บปวดไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว จากนั้นนางเอกจึงได้ตัดสินใจ จูบกับพระเอกเพื่อยืนยันว่าตัวของเธอเอง ก็จะคอยอยู่เคียงข้างเขาหลังจากนี้ด้วยเช่นกัน และ After ภาค สาม ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ Sailorb Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ